ดีพาคุณผู้ชมค่ะ ไปสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ท่ามกลางหุบเขาสวยงาม อากาศเย็นสบายค่ะ ไฮไลท์ถ้ามาที่นี่นะคะ ต้องไปสัมผัสวิถีชีวิตของกลุ่มชนชาติพันธุ์ลาหู่ดำนั่นเองนะ เขาเชิญชวนให้ชิมอาหารพื้นถิ่นด้วย นั่นก็คือน้ำพริกมูเซอร์ ไปดูนะคะว่าจะน่าทานขนาดไหนค่ะ มาแล้วนะคะ พามาถึงที่เลยค่ะ แอวเหนือกันสักหน่อยนะคะ มาที่บ้านลุกข้าวหลามอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ แล้วก็เป็นที่ตั้งของกลุ่มชนชาติพันธุ์ลาหูดำหรือว่าชาวมูเซอร์ดำที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ปัจจุบันก็อาศัยอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน ที่ยังคงดำรงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมค่ะ ปลูกข้าว ปลูกข้าวโพดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการละเล่นพื้นเมืองที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ส่วนเอกลักษณ์ของชาวลาหูดำนะคะ เห็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาแต่งกายด้วยเสื้อผ้านะคะ ที่มีสีดำนะคะ อยู่ในชุดสลับกับสีสันสดใส แล้วก็มีสีขาวด้วยค่ะ โดยผู้นำชุมชนด้านการท่องเที่ยวของหมู่บ้านลุกข้าวหลามนี่เล่าให้ฟังนะคะว่ามาเที่ยวที่นี่อะค่ะ ก็มีให้ชมทั้ง สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม เพราะว่าเราจะได้เห็นวิวทะเลหมอกนะคะ ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสวยงามมากๆเลย รายล้อมอยู่แบบนี้ ใครที่มานะคะ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าโอ้โหบรรยากาศดีมากๆ นี่ที่ทีมงานของเราไปเก็บภาพมีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้เรียนรู้การทำศิลปะด้านหัตถกรรมด้วย นี่เลยเขากำลังทำอยู่ที่บ้านของเขา นี่เป็นงานฝีมือของชาวที่นี่นะคะ ชาวบ้านที่นี่ไม่ว่าจะเป็นการปักผ้าลาหูค่ะ แล้วก็การทำเครื่องจักสานจากไม้ไผ่ รวมไปถึงเราได้เรียนรู้วิถีชีวิต แล้วก็การละเล่นของชาวลาหูดำด้วยค่ะ ก่อนปิดท้ายทริปนี้ด้วยเมนูประจำถิ่นของพี่น้องชาติพันธุ์ลาหูดำนะ นั่นก็คือนี่เลยคุณผู้ชม สีเขียวๆแบบนี้นะ โอ้ นั่นก็คือน้ำพริกมูเซอร์ การันตีว่ารสชาติจัดจ้านค่ะ เขารับประทานคู่กับผักต้ม รับรองได้เลยนะคะว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยจะต้องตกหลุมรักความเป็นชาติพันธุ์ลาหูดำอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม น่ารักเป็นกันเองนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากที่จะไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวลาหูดำไปชมทะเลหมอกในยามเช้าอากาศเย็นสบายนะคะ ก็ติดต่อคุณจันทราได้เลยนะคะ ทีมงานของเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ของคุณจันทราไว้แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้ได้เลยนี่ เด็กน้อยก็น่ารักนะคะ ไปสัมผัสวิถีชีวิตค่ะ พวกเขายินดีต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ